ความเชื่อและความศรัทธาของพี่น้องคนไทย ตั้งแต่ครั้งโบราณเล่าขานกันมา กับพิธีบูชาแม่โพสพ ราชินีเทวีแห่งข้าว ผู้ทรงอานุภาพช่วยชุบชีวิตมนุษย์ ให้มีน้ำมีนวล ผิวพรรณผ่องใส ช่วยให้อิ่มท้องด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าว การบูชาแม่โพสพถือว่าเป็นพิธีกรรมของชาวนา ที่ถือเป็นหลักปฏิบัติกันมาแต่ครั้งอดีตกาล ก่อนที่จะมีการลงการทำนาแต่ละปี ด้วยความเชื่อกันว่าเป็นการสร้างหลักประกัน และสร้างความมั่นคงในชีวิตของชาวนา ที่จะเกิดความอุดมสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ เพื่อที่จะได้มีข้าวกินตลอดปี และเกิดผลผลิตที่ดีตลอดไปแห่งท้องทุ่งรวงทอง สลวยพลิ้วริ้วรวงทองแห่งท้องทุ่ง ประกายรุ้งทอสวยด้วยเจ็ดสี ภูมิรินบินหยอกเย้าเคล้าขจี สักกุณีร่อนล่าหน้าอัศจรรย์ ทั้งบัวตูมอูมชมพูอยู่กลางหนอง เพียงมองจ้องชื่นฤดีพี่ใฝ่ฝัน มนต์เสน่ห์แห่งท้องทุ่งสวยลาวัณ สุขสำราญฉ่ำฤทัยในอุรา ระเบียบวาทศิลป์นำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศท้องทุ่งรวงทอง มอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่มเสียงละอ่อนมังกรณัฐพลเป็นผู้ถ่ายทอดบทเพลงมนรักลูกทุ่ง
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน โรยระริเคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานา มองเห็นบัวสราง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้ อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้ แปลงได้จะบินไปคลึง แล้วเจ้าบัวตูมบัวบาน สวัสดีครับ หอมดิน เคล้ากลิ่นไอฝน อวนระคน หอมแก้มนงครา คุยเปล่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตา มนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมยืน มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบานนาหวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุง ที่แก้ม นง ครา